เขาได้หายตัวไปนานกว่าสองสัปดาห์แล้วนี่ไม่เหมือนลูกสาวของฉันเลยไม่เหมือนลูกสาวของฉันที่จะไม่โทรหาหรือส่งข้อความหาเราเลยสามสัปดาห์ฉันบอกพวกคุณเลยทั้งสามคนนั้นฉันกลัวมากจริงๆพี่ชาย ขั้นตอนแรกคือบอกฉันว่าศพอยู่ที่ไหน มีศพแน่นอนทุกคนตายหมดแล้วตอนนี้คุณคิดยังไง พระเจ้าฉันนึกภาพไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนคนเดียวไม่เคยสูญเสียถึงสามคนเขาบอกฉันว่าไม่มีพระเจ้าได้เพราะสิ่งที่เขาเห็นฉันอยากรู้ว่าทำไมและอะไรให้สิทธิ์เขา หนึ่งในคดีที่น่าตกใจที่สุดในประวัติศาสตร์นิวเม็กซิโกเริ่มต้นจากรายงานคนหายในพื้นที่ไม่นานการหายตัวเหล่านี้นำตำรวจไปสู่ร่องรอยเลือดที่ทิ้งไว้โดยผู้กระทำผิดที่ขับเคลื่อนด้วยความแค้นแม้จะมีผู้ต้องสงสัยอยู่ในสายตาตำรวจก็ไม่สามารถหยุดยั้งจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นได้และในไม่ช้าก็ตระหนักว่ามันอาจเลวร้ายกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการ แล้วคนอื่นๆที่เขาบอกว่าเขาฆ่าไปล่ะอีกสิบเอ็ดคนเรื่องนั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวน รายงานต่อไปนี้มาจากบันทึกของตำรวจอย่างเป็นทางการและฟุตเทจส่วนใหญ่ไม่เคยถูกเผยแพร่มาก่อนจนถึงตอนนี้ ห้าสัปดาห์ก่อนที่ตำรวจจะพบการค้นพบที่น่าสยดสยองที่สุดในอาชีพของพวกเขาในลานจอดรถสนามบินฝันร้ายเริ่มต้นด้วยการหายตัวไปของชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชื่อแมทธิวมิลเลอร์ในเมืองแกรนด์รัฐนิวเม็กซิโก ครั้งสุดท้ายที่คุณคุยกับเขาคือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมใช่ไหม ใช่ และนั่นคือวันอังคาร ใช่วันอังคาร ผู้หญิงคนนี้คือคุณย่าของแมทธิวเธอรู้ดีเหมือนกับนักสืบว่าหลานชายของเธอติดยาเสพติดอย่างหนักในเมืองแกรนด์ คุณช่วยฉันได้ไหมโดยการโทรไปสอบถามที่โรงพยาบาลคลินิกสถานบำบัดหรือเรือนจำในเขตอื่นๆว่าเขาไปอยู่ที่นั่นหรือเปล่า แต่นักสืบไม่ปิดบังความกังวลของเขา ผมทำคดีมานานมากและผมกังวลมากเกี่ยวกับที่อยู่ของแมทธิวผมกังวลมากจริงๆนักสืบเทอร์นี่คุยกับลีโอนเพื่อนของแมทธิวหวังว่าเธออาจช่วยให้ความกระจ่างเกี่ยวกับที่อยู่ของเขาได้ ผมต้องเข้ามาคุยกับคุณ อะไรนะ ผมไม่สนใจเรื่องยาเสพติดอะไรทั้งนั้นผมแค่ต้องการหาแมทธิวมิลเลอร์เขาหายตัวไปนานกว่าสองสัปดาห์แล้วคุณรู้ว่าผมกำลังพูดถึงใคร ครั้งสุดท้ายที่เขามาที่นี่คือเมื่อไหร่ อาจจะประมาณหนึ่งปีที่แล้วตอนที่ฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่เมื่อมกราคมปีที่แล้วเขาไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่นั้นมา ถ้าผมมีวิดีโอรถของเขาคุณรู้ไหมว่าเขาผ่านที่นี่ แต่การพูดคุยกับคู่หมั้นของเธอจัสตินมาดาไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะตามที่เธอบอกเขาหนีไปกับผู้หญิงชื่อเจนนิเฟอร์แลนนอน เขาไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดและกลับมาในวันที่สิบเจ็ดนั่นนานมาแล้ว ใช่แล้วฉันไปคุยกับเขาเขาบอกว่าใช่พวกเขาแยกทางกันตอนกลางคืน คุณมีวิธีติดต่อจัสตินไหมมีเบอร์โทรหรือเปล่า ไม่มีเขาหนีไปเลย ในวันนั้นตำรวจพบรถเชฟวี่โคโลราโดของแมทธิวจอดอยู่นอกอพาร์ตเมนต์ลีดห่างออกไปเพียงไม่กี่ช่วงตึกเมื่อพวกเขากลับไปสอบถามลีโอนพวกเขาเผชิญหน้ากับเธอด้วยฟุตเทจรถที่จอดหน้าบ้านของเธอเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งขัดแย้งกับคำกล่าวของเธอว่าเธอไม่ได้เจอแมทธิวมาเป็นปี ผมมีภาพรถจอดอยู่ตรงนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมคุณบอกผมว่าเขาออกไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด เขาออกไปจริงๆแต่เขากลับมาฉันเดาว่าเขาคงกลับมา ถ้าคุณขับรถคันนั้นจากที่นี่ไปที่ลีดคุณต้องบอกผมผมจะรู้ถ้าคุณทำเพราะผมมีวิดีโอจากกล้องวงจรปิดอื่นๆถ้าผมมีภาพคุณขับรถคันนั้นผมจะดำเนินคดีกับคุณนี่คือโอกาสของคุณ แต่ลีโอนยืนยันคำเดิมและเมื่อคู่หมั้นของเธอจัสตินหนีไปกับเจนนิเฟอร์แลนนอนจึงไม่น่าแปลกใจเมื่อสายถัดมาที่โทรเข้ามายังสถานีตำรวจแกรนสมาจากแม่ของเจนนิเฟอร์ในนิวเจอร์ซีย์ ไม่เหมือนลูกสาวของฉันเลยที่จะไม่โทรหาเรานานสองสัปดาห์แล้วมันก็กลายเป็นสามสัปดาห์ไม่เหมือนลูกสาวของฉันที่จะไม่โทรหรือส่งข้อความหาเราเลย ตอนนี้ตำรวจต้องรับมือกับสามคนที่ไม่รู้ที่อยู่แมทธิวมิลเลอร์จัสตินมาดาและเจนนิเฟอร์แลนนอนพวกเขาหวังว่าจะได้คำตอบโดยหันไปสอบถามชอนแลนนอนอดีตสามีของเจนนิเฟอร์พวกเขารู้ว่าชอนเพิ่งย้ายไปอันบูเคอร์คีพร้อมลูกๆเพื่ออยู่กับเพื่อนหลังจากถูกไล่ออกจากบ้านในแกรนสเพราะไม่จ่ายค่าเช่าถึงอย่างนั้นเขาก็ขับรถมาพูดคุยกับตำรวจ ครั้งสุดท้ายที่คุณติดต่อกับเจนนิเฟอร์คือเมื่อไหร่ ผมเห็นเธอครั้งสุดท้ายเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนเธอออกไปกับจัสตินและผู้ชายอีกคนที่ผมรู้จักแค่ชื่อบนถนนว่า Suspect ชอนยอมรับว่าแมทธิวเคยมาที่บ้านบ่อยครั้งและเขายังยอมให้ชอนยืมรถของเขาชอนบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาขับรถของแมทธิวคือเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนตอนที่เขาพาลูกๆไปแมคโดนัลด์ คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเจนนิเฟอร์หรือแมทธิวหรือเปล่า คุณโกรธมากไหมที่เธอนอนกับจัสตินหรือเธอนอนกับคนอื่นๆนักสืบรู้จักปัญหาการติดยาเสพติดของเจนนิเฟอร์และคนในวงเพื่อนของเธอ ถ้าคุณติดยาแบบที่เธอติดคุณจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้รู้สึกเจ็บปวดเมื่อไม่มีมันคุณเข้าใจที่ผมพูดไหม ผมกังวลเกี่ยวกับเธอผมกังวลเกี่ยวกับแมทธิวและผมกังวลเกี่ยวกับจัสตินด้วยในระดับหนึ่ง ชอนไม่ได้ให้คำตอบว่าทำไมรถของแมทธิวถึงไปจอดหน้าอพาร์ตเมนต์ลีดซึ่งต่อมากลายเป็นจุดที่น่าสงสัย ผมรู้สึกแย่มากเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมด ก่อนจบการสัมภาษณ์ชอนพูดถึงบุคคลอีกคนชื่อแดนนี่ที่เคยพักที่บ้านในถนนคิงแมนจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้นักสืบรู้จักชื่อนี้ดี ผมรู้ว่าเขาเป็นคนไม่น่าไว้วางใจผมไม่ยุ่งกับคนแบบนั้น ตำรวจหันไปสอบถามลูกพี่ลูกน้องของแดนนี่แต่เจอกับการต่อต้านทันที ผมไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเขาผมไม่เกี่ยวข้องกับลูกพี่ลูกน้องของผมเลยนอกจากให้ที่พักเขา ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่หรืออยู่ที่ไหนนั่นคือทั้งหมดที่ผมจะพูด ในขณะเดียวกันนักสืบคุยกับชายชื่อจอร์จในคดีแยกต่างหากจอร์จถามถึงการหายตัวไปของแมทธิวมิลเลอร์และบอกว่าความสนใจของตำรวจควรอยู่ที่ชอนแลนนอน เมื่อวานชอนไปที่ร้านเคลลี่เขาเก็บกระเป๋าไว้ในเพดานกระเป๋านั้นมีปืนบัตรประจำตัวของภรรยาเขาและเสื้อผ้าเขาเก็บทุกอย่างไว้หลังจากต้องไปคุยกับตำรวจ ผมอยู่ที่นั่นผมเห็นเขาชอนฆ่าทั้งสามคนนั้นแน่นอน ตำรวจไปหาเคลลี่แฟนสาวที่ถูกกล่าวถึงของชอนเพื่อดูว่าเธอรู้เรื่องกระเป๋าที่ซ่อนไว้นี้หรือไม่ ผมรู้แค่ว่าผมไม่ได้เจอเจนนิเฟอร์มานานแล้วชอนบอกว่าเธอหนีไปกับจัสติน ชอนมาที่นี่เมื่อวานนี้เขาทำลายโทรศัพท์ของเขาผมคิดว่าเขาทำอะไรบางอย่างที่ต้องติดคุกแน่ๆตำรวจเริ่มสงสัยมากขึ้นพวกเขาค้นบ้านของชอนและพบว่าเขาฉีกพรมในห้องนอนหนึ่งก่อนถูกไล่ออกนอกจากนี้กล้องวงจรปิดหน้าบ้านของเขาไม่ตรงกับคำให้การครั้งล่าสุดของเขา สวัสดีชอนนี่คือนักสืบเทอร์นี่ผมพยายามติดต่อคุณที่เบอร์อื่นแต่มันใช้ไม่ได้ ขอโทษครับผมไม่มีข้อมูลอะไรใหม่ ผมมีภาพรถหลายคันอยากให้คุณช่วยดูและระบุตัวตนหน่อย แต่เมื่อถึงวันรุ่งขึ้นชอนไม่ปรากฏตัวและวันถัดมาตำรวจอันบูเคอร์คีจับกุมเขาในข้อหาทำร้ายร่างกายจากเหตุการณ์ล่าสุด นักสืบเทอร์นี่นั่งลงกับชอนแลนนอนอีกครั้งและครั้งนี้คำถามของเขาตรงไปตรงมามากขึ้น ทุกสิ่งที่คุณบอกเราผมพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นคำโกหกทั้งหมด ขั้นตอนแรกคือบอกผมว่าศพอยู่ที่ไหนขั้นตอนที่สองคือเล่าเรื่องที่สมเหตุสมผลและเป็นความจริง ผมรู้ว่าคุณเป็นคนสุดท้ายที่ขับรถของแมทธิวผมรู้ว่าคุณจอดรถไว้ที่ที่เราพบ ชอนยังคงยืนยันว่าเขาไม่ได้ฆ่าแมทธิวจัสตินและเจนนิเฟอร์แต่ตำรวจเริ่มสงสัยมากขึ้นเมื่อพบว่าเขาไปที่บ้านของเคลลี่ก่อนการสัมภาษณ์และซ่อนกระเป๋าที่มีปืนและบัตรประจำตัวของเจนนิเฟอร์ คุณทำลายโทรศัพท์ของเจนนิเฟอร์คุณทุบมันที่ระเบียงผมมีพยานหลายคน ผมไม่ได้ทำลายโทรศัพท์ ในวันที่สองมีนาคมชอนได้รับการปล่อยตัวจากตำรวจวันรุ่งขึ้นกล้องรักษาความปลอดภัยแสดงให้เห็นรถกระบะสีแดงขับเข้าไปในสนามบินนานาชาติซันพอร์ตในอันบูเคอร์คีมันไม่ถูกสังเกตจนกระทั่งคืนต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในลานจอดรถตรวจพบกลิ่นเหม็นจากรถ เมื่อคืนมีรถต้องสงสัยจอดอยู่ในโรงรถมีกลิ่นแปลกๆเราได้กลิ่นเล็กน้อย ในช่วงเช้ามืดของวันที่ห้ามีนาคมตำรวจอันบูเคอร์คีเริ่มตรวจสอบรถโดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังจะพบการค้นพบที่น่าสยดสยองที่สุดในอาชีพ มันมีกลิ่นแต่ไม่เหมือนกลิ่นศพอาจจะเป็นสัตว์ก็ได้ มีถุงพลาสติกสีดำและผ้าใบมีคราบเลือดบนเสื้อ เมื่อนักสืบสืบสวนมาถึงพวกเขาพบส่วนของร่างกายในถังขยะลำตัวชายในถังหนึ่งหญิงสาวที่สมบูรณ์ในอีกถังหนึ่งและลำตัวชายอีกคนที่มีใบมีดปักอยู่ในซี่โครงสุดท้าย ส่วนของร่างกายทั้งหมดถูกระบุว่าเป็นของเจนนิเฟอร์แลนนอนจัสตินมาดาและแมทธิวมิลเลอร์ การค้นพบที่น่าสยดสยองนี้ดึงดูดความสนใจอย่างมากแต่การสืบสวนเพิ่งเริ่มต้นตำรวจพบภาพจากกล้องรักษาความปลอดภัยของสนามบินที่แสดงให้เห็นชายคนหนึ่งลงลิฟต์ในลานจอดรถในช่วงเวลาที่รถถูกจอดและนักสืบเชื่อว่าคนนั้นคือชอนแลนนอน ผมรู้ว่าแม่ของเขาจัดการให้เขากลับไปทางตะวันออกเมื่อวันพฤหัสบดี ชอนและลูกๆสามคนของเขาเดินทางไปนิวเจอร์ซีย์ก่อนที่รถจะถูกพบเพียงสิบสองชั่วโมงตำรวจในนิวเจอร์ซีย์เฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของชอนรอให้เขาแยกจากลูกๆเพื่อเข้าจับกุม ในขณะเดียวกันตำรวจในอันบูเคอร์คีพบปัญหาใหม่มีเพียงสามคนที่ถูกรายงานว่าหายตัวไปในแกรนและทั้งสามถูกพบในถังแต่ในที่นั่งผู้โดยสารของรถกระบะสีแดงพวกเขาพบศพของชายอีกคนหนึ่งใบหน้าถูกทำลายด้วยบาดแผลรุนแรงและพบค้อนด้ามสั้นใต้ร่างของเขา ศพในที่นั่งผู้โดยสารคือใคร พวกเขาเริ่มจากข้อมูลที่มีเจ้าของรถที่จดทะเบียนชื่อแรนดันอโปสโตลอนพวกเขาติดตามพี่ชายของแรนดันเพื่อดูว่าเขาจะช่วยหาแรนดันและระบุได้หรือไม่ว่าเขาเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมนี้ คุณรู้ไหมว่าแรนดันอยู่ที่ไหน ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาแค่รับจดหมายที่นี่ ผมคิดว่าเขาน่าจะอาศัยอยู่ในรถของเขา ในที่สุดตำรวจติดตามชายชื่อแอรอนซึ่งอาจเป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่เห็นแรนดันแอรอนบอกว่าเขาอยู่ที่ร้าน Family Dollar เมื่อมีชายคนหนึ่งมาขอพื้นที่เก็บของเพราะรถของเขากำลังจะถูกยึด เขาบอกว่าเป็นทหารเก่ามีลูกสาวสามคน และอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เพิร์ล คำบอกเล่าของแอรอนชี้ไปที่ชอนแลนนอนซึ่งเป็นทหารเก่ามีลูกสามคน และอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เพิร์ลจนกระทั่งวันเดินทางกลับไปตะวันออก ในนิวเจอร์ซีย์การแยกชอนออกจากลูกๆสำเร็จแต่ชอนหลบหนีการเฝ้าระวังตามที่แม่และน้องสาวของเขาบอกเขาไปสัมภาษณ์งานในเวอร์จิเนีย ในอัลบูเคอร์คีการระบุตัวตนศพในที่นั่งผู้โดยสารยืนยันว่าเป็นแรนดันอโพสโตลอนหลังจากแจ้งพี่ชายของเขาตำรวจเตือนว่า ผมขอเตือนคุณว่ารถคันนี้มีศพและมีกลิ่นเน่าคุณต้องจ้างทีมทำความสะอาดมืออาชีพที่เชี่ยวชาญด้านสถานที่เกิดเหตุ ในนิวเจอร์ซีย์ผู้หญิงชื่อแคโรลโทรหาตำรวจเพื่อให้ตรวจสอบเพื่อนของเธอไมเคิลดับคอฟสกี ไมเคิลอายุหกสิบหกปีเราเช็คกันและกันเพราะเราอยู่คนเดียวเขาเพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่แต่ผมโทรไปแล้วเขาไม่รับ ตำรวจไปที่บ้านของไมเคิลและเมื่อไม่มีใครตอบพวกเขาพยายามเปิดประตูโรงรถและในที่สุดก็พบไมเคิลดับคอฟสกีนอนจมกองเลือดดูเหมือนถูกตีจนตาย มีเลือดทั่วทุกที่และมีผ้าคลุมใบหน้าของเขา ชื่อของชอนแลนนอนโผล่ขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเพื่อนของไมเคิลระบุว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ในโปรแกรม Big Brother คืนต่อมาชอนโทรหาแม่และน้องสาวบอกว่าเขาเสียใจมากกับสิ่งที่ทำลงไป เขาเห็นผีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆและยายของเจน ในเช้าวันที่สิบมีนาคมสองวันหลังจากการฆาตกรรมไมเคิลตำรวจสหรัฐพบชอนและรถของไมเคิลในเซนต์หลุยส์พวกเขาจับกุมเขาโดยไม่มีเหตุการณ์และพบค้อนและเสื้อผ้าเปื้อนเลือดในรถ ชอนเริ่มสารภาพเขาอ้างว่าเขาเริ่มมีปัญหาหลังป่วยด้วยโรคหัวใจและเผชิญการถูกไล่ออกจากบ้านในเดือนมกราคมเขาเผชิญกับวันที่มืดมิดที่สุดในชีวิตเมื่อพบว่าลูกๆของเขาถูกวางยาโดยเจนนิเฟอร์และจัสติน ผมตะโกนถามว่าพวกเขาทำอะไรกับลูกๆผมจัสตินทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชอนอ้างว่าเขาพยายามช่วยลูกๆด้วยนาแคนแต่ไม่สำเร็จและในที่สุดเขาก็ฆ่าเจนนิเฟอร์ด้วยการยิงที่ศีรษะเขายังสารภาพว่าเขาล่อจัสตินกลับมาที่บ้านและฆ่าเขาในห้องซักรีด ผมยิงเขาที่ท้ายทอยขณะที่เขาก้มดูช่องระบายอากาศ ต่อมาเขาฆ่าแมทธิวมิลเลอร์ในโรงรถและสุดท้ายคือแรนดันอโพสโตลอนซึ่งเขาฆ่าด้วยค้อนในลานจอดรถ ชอนยังอ้างว่าเขาฆ่าไมเคิลดับคอฟสกีเพราะไมเคิลมีรูปภาพที่ไม่เหมาะสมของเขาเมื่อตอนเป็นเด็ก ที่น่าตกใจกว่านั้นชอนอ้างว่าเขาฆ่าคนอื่นอีกสิบเอ็ดคนในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาและทิ้งศพในถ้ำหลอดลาวาที่ Eagle Mountain National Monument แต่ตำรวจสงสัยในคำกล่าวนี้เพราะไม่มีรายงานคนหายสิบเอ็ดคนและไม่มีหลักฐานยืนยัน ถ้ามีคนหายสิบเอ็ดคนผมไม่คิดว่าจะไม่มีใครสังเกตเลย ชอนเล่าเรื่องที่ขัดแย้งกันเกี่ยวกับถ้ำหลอดลาวาและตำรวจในนิวเม็กซิโกยังไม่พบศพใดๆจากคำกล่าวอ้างของเขา ในท้ายที่สุดชอนสารภาพว่าฆ่าทั้งห้าคนเจนนิเฟอร์จัสตินแมทธิวแรนดันและไมเคิลเขาอ้างว่าเขาทำเพื่อปกป้องลูกๆและแก้แค้นแต่หลักฐานบางส่วนยังคงเป็นปริศนา ผมเสียใจที่ทำลายชีวิตคนโดยเฉพาะเด็กๆ ชอนทำข้อตกลงกับอัยการในนิวเม็กซิโกลดข้อหาฆาตกรรมจากระดับหนึ่งเป็นระดับสองถูกตัดสินจำคุก หกสิบ ปีสำหรับการฆาตกรรม สี่ คน และในนิวเจอร์ซีย์เขารับสารภาพในข้อหาฆาตกรรมไมเคิลดับคอฟสกีถูกตัดสินจำคุก สามสิบห้า ปีรวมทั้งหมด เก้าสิบห้า ปีในเรือนจำปัจจุบันชอนแลนนอนถูกคุมขังที่เรือนจำรัฐนิวเจอร์ในเทรนตันลูกสามคนของเขาและเจนนิเฟอร์ได้รับการรับเลี้ยงโดยคริสโตเฟอร์พี่ชายของเจนนิเฟอร์ หาก